ใครจะไปคิดว่าการพาน้องเอมม่าเอมมี่มาดูหนังในครั้งนี้จะทำให้รู้ว่าน้องเอมมี่นางชอบดูหนังมาก เอาดีๆ น้องดูตั้งใจดูกว่าฉันอีกนะ และนี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของเราแล้วก็น้องๆนะคะ ที่ได้มาดูหนังโรงด้วยกัน โรงหนังที่เรามาดูกับน้องนะคะ จะเป็นของ Major Cineplex สาขา Central Eastville วันที่เราไปนะคะ เขาจะเป็นการจัดกิจกรรม Krypto Fan Meet ซึ่งเป็นการชมภาพยนตร์ superman รอบพิเศษค่ะ จะเป็นการจัดร่วมกันระหว่าง Warner Brother Thailand โรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อ แล้วก็ Major Cineplex ต้องบอกเลยว่างานนี้ Exclusive สุดๆ ค่ะ เพราะว่ามีอินฟูน้องหมามาเยอะมาก ก่อนเข้างานนะคะ เขาจะมีแจกผ้าคลุมแดงฮีโร่มาให้ค่ะ เราก็ใส่ให้กับน้องได้เลย เอ้ยไม่ใช่ อันนี้พี่เราเองจ้า นางชอบนางก็เลยใส่นะคะ แต่จริงๆต้องให้น้องหมานะจ๊ะ และก่อนเข้าดูหนังนะคะ ไม่ลืมที่จะไปโซนถ่ายรูป mini red carpet runway ค่ะ ภายในโรงหนังนะคะ เขาจะไม่อนุญาตให้เอารถเข็นเข้าค่ะ แต่เขาจะมีจุดรับฝากรถเข็นไว้ให้ และนี่ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของเราแล้วก็น้องเอมม่าเอมมี่ค่ะ ที่ได้มาทำกิจกรรมดูหนังร่วมกัน บอกเลยว่าเป็นการดูหนังที่รู้สึกอบอุ่นใจมาก เพราะว่าได้กอดน้องตลอดเรื่องพ่อพ่อแม่แม่ที่อยากพาลูกๆนะคะ ไปดูหนังแบบนี้สามารถไปดูได้ที่ Major Cineplex สาขา Central Eastville เลยค่ะ